อ้าวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง
KobSan Chanel ฮะ
ใช่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนไปคลิปสั้นๆปลา
ปลาที่เราตกได้
คลิปต่อจากคลิปที่ตกปลาไอ้ทองแดงปลาตะเพียนขาวตัวใหญ่ไปได้เนี่ยที่ไซส์ประมาณ ไหนอุ้ยน้ำหยดเหรอ
น้ำหยด
เอ้าแล้วอะไรเนี่ย
ลูกสาว
ที่ประมาณนั่นแหละไซส์นั้นแหละไซส์ใหญ่ปลาตะเพียนเราอะเดี๋ยววันนี้เราจะมา
ใช่ ต้มยำ
ต้มยำ
แซ่บๆนะเผ็ดๆนะไม่ต้องเผ็ดมากครับกลางๆพอ
เผ็ดๆจัดไป
หิวครับท่านผู้ชมเพิ่งกลับมาจากการถ่ายคลิปของมิสเตอร์สันนะ ก็ อร่อย
ไม่คิดจะเรียกกูสักคำไม่เอา ก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันทุกคนทำแบบว่าสไตล์แบบสไตล์กบอะ
อ่ะ อืม
ทำแบบ สันกินได้คนเดียวอะไรเงี้ย <laughs> คนอื่นกินไม่ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน พริกใส่ต้มยำนี่ กบคั่วเองนะเอานิดเดียวพอทุกคน ไม่ได้ใส่เยอะ อุ๊ย อะไรกันเข้าตีนน้ำมัน โอเคค่ะทุกคน อันนี้คือกับข้าวเราเสร็จแล้วตอนนี้ เสยผมอีกอะเสยจังเลย
ฟูฟอดเลยไม่ได้ตัดผมเลย
โอเคค่ะ มา เราจะชิมเมนูแรกเลยไม่การเสียเวลา ไม่ให้เป็นการเสียเวลา กินเลย
ชมเอ้ย
ก้าวลองชิมไหมลูก ลองชิมไหม
ชม
ตอนนี้ลูกเราชายเรางอนอยู่ โดนพ่อมันฟาดเมื่อกี้
ดู กลิ่นมะนาวฟุ้งเลย
วันนี้ไม่สบายด้วย
ใช่
ไม่รู้รสชาติ <laughs> ชิมไหมแต่จะเค็มเหรอ ที่ก็ใส่น้ำปลาเดี๋ยวดีนะสันว่าพอแล้ว เพราะว่าวันนี้ไม่สบายทุกคน จากการที่ เราไปบู๊กันมาหลายวันติดต่อกัน
หน้าผมไม่ดำเลยดูดิบางทีวันนี้ก็ออกมา
เอาชิมเนื้อสักทีชิมแต่น้ำ
แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เออกินเลยก็ได้
อันนี้เป็นปลาตะเพียนที่ตกได้นะท่านผู้ชม
<laughs> เออใช่ใช่จะพูด จะว่าจะไม่คิดจะแนะนำเมนูของเราเลยใช่ไหมวะ
อันนี้คือปลาตะเพียนต้มยำไงตะเพียนขาวปลาตะเพียนขาวก้างจะเยอะหน่อยแต่คือสำหรับผม ก็กินได้แต่คือเด็กๆน้องๆก็
โอ้โหว่าทำอะไรมันช้ามากตัดให้ท่านผู้ชมดูเนื้อก่อนว่าแน่นแค่ไหน
ชม
เฮ้ยกบลืมมาซ่อมมาวะ
นี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้เนื้อขาวจ้วเลยอ่ะ
ที่ตัดนี่ไม่ใช่ว่าจะกินนะ ให้ดูเฉย
ทำไม่กินอ่ะ
กินแล้ว
พริกบายเลย เนื้อหวานมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
นี่ค่ะทุกคน เนื้อวันนี้กล้องอยู่ไกลหน่อย
แมว
ไม่ชิมเนื้อชิมเนื้อชิมเนื้ออย่างเดียว
ชิมแล้วกบชิมบ้างผัดกันวันนั้นฉันชิม
ว้าหกแล้วเนี่ย
แม่ฉันไม่ชิมแล้วเผ็ดอันเนี้ย เห็นไหมหวานมากเลยเนื้อหวานจ้อเลยท่านผู้ชม
เนื้อแน่น สุด
อันนี้จะไปปลาดุกปลาหมึกปลาดุกฝีมือสุดารัตน์
อะไรนะ
ฝีมือกบไง
ชื่ออะไรนะ
สุดารัตน์ ปลาทอด เป็นเมนูที่บ้านๆแต่ระดับ5ดาวนะ
อันนี้คือ
ปลาทอด
เอางี้ไอเมนูที่เห็นเนี่ยเห็นอยู่ตรงเนี้ยคือเป็นเมนูประจำของพวกเราเลย ปลานี่กินกันแบบว่า <laughs> เป็นว่าเล่นเลยค่ะเมนูปลาไม่เคยเบื่อนะลูกเราแล้วก็ ลูกน้อง ปลาทอดนี่อะไรนี่ปลาดุกนี่ก็ปลาดุกปลาตะเพียนปลาเนี่ยกินกันบ่อยมากแล้วก็กุ้ง
ลูกสาว
ช่วงนี้ก็คือมันยังไม่ได้งมมันเนาะไม่ว่างเลยเนาะ
อันนี้คือปลาร้านะไม่ใช่ของแท้เขานะแต่ผมมากินคู่กับปลาทอดผมชอบกิน นี่ปลาดุก ปลาดุกท่านผู้ชมปลาดุกทอด
ลืมหยิบส้อม
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้มีเสียงหนังเข้าไปแน่เลย <laughs> ลืมปิด
ลืม
ไม่เป็นไรเอามาอร่อย
กลืนก้างเข้าไป
กรอบ ไม่ใช้มือนะ ชอบแบบนั้นบ้าง
ติดคอทุกคน
อะไรติด
ก้าง
เอาแมวลูบคอ
ในรอบกี่ปีวะเนี่ย จริงๆนะเนี่ย
กลืนเข้าก้อนไปเลย ก็เป็นก้อน
มันจะหายเหรอ
หายกินเป็นก้อนนะต้องกลืนลงไปก้อนนะ
กลืนเหรอถ้าไม่ลงอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว ลงเลย
ทุกคนขออนุญาตกลืนข้าวแป๊บ จริงๆนะเนี่ยไม่รู้ว่า
เอาละ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
กลืนข้าวเลย บีบข้าวเป็นก้อนแล้วกลืนลงไปอึกเดียว แล้วน้ำตาม
น้ำอ่ะ
นั่นไง
ยิ่งเจ็บคอไม่สบายอยู่โอ้โหยังจะโดนนี่
กลืนลงไปเลยอึกเดียว
ก็มันใหญ่เกิน
นั่นแหละมันต้องอย่างนี้
ลงมาเลยมาชิมปลาเลยอร่อยป่ะเอาเร็ว เดี๋ยวอ้วก
กินเลย
เดี๋ยวอ้วก
ปลาทอด ข้าวร้อนๆ เย็นมากท่านผู้ชม
อืม ได้ผลเว้ย
กลืนข้าวเร็วๆ
ทุกคน เอางี้ดีกว่าตอนเนี้ยมาเตือนดิ <laughs> คนที่กินน่ะ <laughs> มาเตือนดิ
กินต้องกินต้องเป็นผู้ใหญ่กินไม่อยากให้เด็กกินเพราะว่า
ถ้าเด็กก็ควรให้เป็นไอเนี่ยพวกปลาอย่างเงี้ย
ใช่
หั่นทีๆแต่ไม่จำเป็นก็อยากให้กินเลย
ที ปลาดุกกินง่ายสุด
แต่ก้าวกินตลอดนะก้าวก็ไม่เคยโดนก้างเลยก้าวไม่เคยโดน ก็ที่กบก็ไม่ค่อยโดนหรอกโอ้โห เมื่อกี้แสดงว่าเหมือนว่ารีบกลืนมั้ง
ก้างปลาตะเพียนจะเป็นตัว L เห็นไหมครับผู้ชมเห็นไหม เห็นไหม
Y หรือ L
Y
ฟ้าพูดอะไร L
เออ
<laughs> เสียงดัง
แซ่บแซ่บแซ่บหลายดูนะ
ยั่วๆจ้า
แทบจะสำลักอ่ะ นี่เป็นพริกอะไรนะพริก
กบพวกเองไปดูในคลิปดิ
ตัวเอง ถึงว่า
พริกไอ้นี่พริกแห้ง
มันอร่อยขนาดนี้ครับผู้ชม
ขอชิมปลาดุกหน่อย
ทุกท่านผู้ชมเคยเป็นไหม ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเย็นๆน่ะ แล้วก็สมมติเรากินข้าวเช้าแล้วไม่กินข้าวเที่ยงข้าวเย็นกินข้าวเที่ยงแล้วมากินอีกทีอ่ะหิวมากๆนะหิวมากๆเลยอยากจะกินข้าวแบบเยอะๆนะแต่พอมากินจริงๆแล้ว
กินไม่ลง กินไม่ลง
กินไม่ลงมากินเหลือแค่นี้
ไม่เชื่อแต่ก็หิว
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมดจานเนี้ยแต่คือ
คนเคยแบบว่าเคยกิน
คิดความคิดกลับมาบ้านอ่ะ
พักหนึ่งใช่ไหม
ใช่เราต้องมากินข้าวเยอะๆเราหิว เราอั้นข้าวไม่ได้กินข้าวเลย ผมเนี่ย
ไม่ว่ากินขนมปังกินอะไรไปเยอะแน่เลยว่ะใช่ไหมขนมปังที่ผมซื้อไว้อะ เขากินรอ
ใช่กินรอปังฮอทดอกโห แต่นี่แซ่บหลายมากเลย ไม่รู้ว่าแซ่บหลายหรือแซ่บอะไร
ให้ลูกชายมาชิมก็ไม่ยอมมาทุกคน
ประมาณมันดื้อ
มันงอนอยู่ มาชิมเร็ว
มากินมากินมาลูก ปลาดุก
เร็วลุกมากินเลยเถอะแม่จะปิดคลิปแล้วนะ เร็ว หายงอนเร็ว
ท่านผู้ชม เอางี้ต้มตำนะผมว่าปลาดุกเนี่ยปลาดุกย่างตะเพียนย่างนะน่าจะเข้านะ
ย่างเกลือเหรอ
นี่ท่านผู้ชมดูตัวดิตะเพียนหางแดงนะ
ยื่นไปข้างหน้าเลย
เห็นนะตัวใหญ่แต่มันหก คิดดูเลยเนี่ยผมบ้าๆ
โอ้ยไม่สบาย
นะเราอยากกินอะไรเราออกไปแม่น้ำเดี๋ยวเราก็ได้กินแหละ เราไม่ต้องไปซื้อ
หาให้พอประมาณเนี่ย
ใช่ เมื่อก่อนผมหาปลาเป็นอาชีพเลยนะ
ขาย ไอ้หาขายตั้งแต่เราคบกันมาอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ม.2
นี่นะท่านผู้ชม กินกับส้มตำนะ
นะต้มปลาเนี่ยรสชาติเด็ดมากผมว่าตะเพียนนี่อร่อยมากเลยนะเอาไปชมนะ
มอง ก็ พอเราคบกันเสร็จเนอะตอนนั้นพอเรา ก็แบบเออเป็นแฟนกับสันอะไรเงี้ยก็อยู่กินกันมาได้ประมาณพักหนึ่งไปอยู่บ้านสัน ก็ มีน้อง มีลูกท้อง พอตอนนั้นคือสันก็ยังอายุน้อยอยู่ใช่ปะล่ะ
เห็นไหม
เออแล้วทีเนี้ยยังทำงานไม่ได้ ยังทำโรงงานไม่ได้หรือว่าอะไรนั่นแหละเนอะประมาณ10 17 16 17 17 17ก็ถือว่ายังเด็ก
ใช่
แต่เราไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นนะพอออกเสร็จเราก็มาแต่งกันแต่งแล้วเราก็มีน้องมีอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่แต่งเสร็จแล้วผมขอเมียภรรยาผมมีน้องงานพูดง่าย
อยากมีเพราะว่า
แล้วพอท้องเสร็จ
อยากมีเพราะว่า
<laughs> ไม่รู้อยากมีลูกอยากมีลูกสาว กลายเป็นลูกชาย ดื้อ
มาก <laughs>
ซน แต่ไม่เป็นไรครับ ผมลำบากนะถามว่า
ใช่เนี่ยอาชีพเนี้ย มันมีดราม่าอะไรเลยนะใน TikTok อะ
ใช่
ที่ว่าแบบเราตกปลาตกปลาอะไรเงี้ยพอสุดท้ายไปทำให้ดู
เชื่อป่ะ ใช่น่าแต่
ก็ไอ้นี่กันไป ทำคอมเมนต์อะไรคือแบบ
อ่ะท่านผู้ชมเชื่อป่ะ อายุ17เนี่ย ผมหาเงินวันหนึ่งพันกว่า พันกว่านะ
ใช่ทุกวันได้กับ
พันกว่า 2,000บางทีนะ
ได้ปลาแบบว่า
เยอะ 40-50 โล
โอ้ 30-40 โล
ได้อยู่
สมัยก่อนคือแบบ
แล้วผมขายโล 50 โล50ท่านผู้ชม
ยอมยอม ใช่พวกพม่าพวกชาวต่างชาตินะ
อ่ะ ผม
พวกพม่าพวกอะไรอย่างเงี้ยแคมป์คนงานอะ
บางที ผมมาถึง
เขมร
ผมมาถึงผมถอดเกล็ดผ่าท้อง
ใช่
ปลาสดๆนะถอดเกล็ดผ่าท้องปุ๊บนะ
ถุงเป็นโลเป็นโล
ใส่ถุงไอ้เรียงปลาอัดน้ำแข็ง อัดน้ำแข็งไว้ประมาณ10 นาทีแล้วก็ใส่ถุงถุงละโลไปขายขี่ซาเล้งไปขายปลา
ไปด้วยกันด้วยนะ ไปซาเล้ง
อายุ 17หาเงินวันละพันกว่าท่านผู้ชมคิดดู
พันมั่ง900ก็คือแบบวันหนึ่งก็คือได้หลักเกิน500-600
ใช่พันนั่ง ถึงสุดถึงบางทีหลายพันนะ
มันไหนไม่
แต่บางที
แต่มันจะมีช่วงบางทีที่แบบว่าเราไปขายแล้วมันเหลือ
ขายมันก็เหลือถามว่าเหลือมันก็ขายได้มันก็
บางทีก็ท้อไงบางทีเราช่วงชีวิตของเราคือไม่ใช่ว่าจะเลิศเลอแบบวันละพันเสมอไปแต่ว่า วันหนึ่งก็มีที่แบบว่า
ใช่ แต่ผมมีนมซึ่งตังค์ซื้อนมลูกทุกวันนะแฟนผมเป็นเพื่อนเนี่ยไม่เคยนั่นเลยขาดเลยคิดดูเด
ใช่นมไม่เคยขาด
ว่าผมตกปลาเลี้ยงชีพเนี่ยพูดถึงเรื่องตกปลาเนี่ย ผมลงทุน
ตอนนั้นกินนมกบไม่ได้ไง
ใช่
กบไม่สบาย
ใช่แม่ไม่สบายบ่อยคั้นนมเยอะ เอาง่ายนะเนี่ยท่านผู้ชมผมลงทุนนะ100 บาทนะ100 บาทค่าน้ำมัน50 บาท เบ็ดเสร็จเลยนะลงทุนซื้ออาหารปลา4 โลเป็นเงิน100 บาท4 โล100 บาทแต่ผมวันนึงตกปลาตะเพียนเยอะเลยนะเยอะสุดเคย60-70 โล คิดดูเลย
มันก็ปลาดุกมากอะไรบ้าง
ปลาดุกมั่งอย่างปลาดุกนี่ผมซื้อข้างในไก่30 บาทปลาดุก10 โลผมก็ขายได้ 500 แล้วอ่ะคิดดูเดผมทำอย่างนี้มาไปประมาณหลายปีนะ
เหลือนะเครื่องในไก่อะ โอ
3-4 ปีนะ
้ ตั้งแต่กบก็แต่ก้าวไอ้ก้าวแต่ท้องอะตั้งแต่กบท้องยันเลี้ยงลูกมาได้ประมาณ
ท้อง ตั้งแต่เริ่มท้องดีกว่าพูดงี้
ตั้งแต่เริ่มมาได้เพราะว่าตอนนั้นก็ยังแบบว่าโห อดกันมาเนอะวะเนอะตอนสมัยเด็กๆอะเนอะอดกันแบบว่าบางทีมีเงิน100อย่างเงี้ย
อืม ใช่ อืม
บางทีไม่มีเงินเลย
ใช่แต่ตอนนั้นยังไม่ตกปลานะ
บางทีไม่มีเงินไม่มีเงินติดตัวกันสักบาทหนึ่งอะก็อยู่ด้วยกันได้
ใช่
อยู่มาได้ถึงทุกวันเนี้ย โดนบางคนก็ดูเนอะคำแบบบางคนก็แบบว่า
ดูถูกเยอะ
ดูถูกว่าเหมือนว่ากบกับสันอย่างเงี้ยเหมือนบางคนบอกว่าสันนะมันเป็นคนที่แบบว่าไม่แต่งตัวสมัยก่อนอะดำๆตัวเล็กๆอะไรเงี้ยทุกคนแล้วกบเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแต่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แต่งอะไรขนาดนั้นแต่คือแบบว่า ก็อะไรเงี้ยมีคนเคยพูดมา ไอ้ ไอ้กบเดี๋ยวมึงก็เลิกกับมันมึงเชื่อกูสิไอ้สันนะไม่หล่อมันอะไรเงี้ยใช่ป่ะเคยได้ยินไหม
เฮ้ย
เคยได้ยินไหม
แต่
เออเขาก็พูดอะไรเงี้ยแต่กบก็
ถ้าไป
ไม่รู้อ่ะกบก็บอกว่าอะไรวะ อ๋อ ไม่รู้นะหนูก็ไม่ได้คิดอะไรเดี๋ยวก็รอดูดิว่าหนูจะเลิกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกวันนี้กบก็ยังอยู่กับฉันอยู่ คำพวกนั้นก็คือแบบ เออแล้วแต่เขาจะคิดไงแล้วแต่เขา
ไม่หล่อแต่หากินเก่งครับ
แต่จริงหาเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินเก่งมาก ยอมรับเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่เคยปล่อยให้อดพ่อแม่ก็คือแบบให้
เอาง่ายอ่ะ
อะไรเงี้ย
ตอนที่ผมทำ YouTube เริ่มแรกอ่ะผมพูดเลยนะผมพูดกับทุกคนเลยครับคนที่กำลังจะทำ YouTube ผมแนะนำเลยครับทำเลย ทำเลยพูดง่ายทำเลย เงินเดือนเยอะมากพูดง่ายเงินเดือนเยอะมาก
ใช่ มีรีวิวมีอะไรเนอะงานรีวิวงานอะไร
ใช่ งานรีวิวเพราะ YouTube จ่ายไม่ใช่น้อย
ไปไหนก็ถ้ามีคนจ้างไปรีวิวก็เราก็สบาย
สบาย คือเงิน YouTube อ่ะเงินได้เยอะแต่คุณทุกคนต้องขยันใครที่จะทำ YouTube ผมบอกเลยนะ
ต้องขยัน
เริ่มแรกอ่ะคุณจะขยันมากพอคุณได้ตังค์คุณจะไม่ขยันผมพูดเลย พอคุณคิดว่าคุณได้เงินร้อยแล้ว คุณจะไปถ่ายตอนไหนก็ได้อะไรก็ได้
แต่จริงแล้วไม่
แต่คุณถ้าอยู่เหมือนเราทำงานอ่ะเหมือนทำ
ต้องทำทุกวัน
ไม่ใช่ฟังก่อนเหมือนเราทำงานเนี่ย ทำงานเข้าโรงงานเนี่ยขยันป่ะลูกพี่ชอบลูกพี่ดันเหมือน YouTube ครับคุณขยัน YouTube ดันยิ่งมีคนเยอะนั่นเยอะ ใช่ แล้วตอนทำ YouTube อ่ะผมไปถามคนที่ถนัดเรื่องการทำ YouTube คือถนัดเรื่องแบบเกี่ยวกับคอม แม่งหัวเราะเยาะผม หัวเราะเยาะกราฟเลย โหสันมึงทำ YouTube เหรอ โอ้โหอย่าไปทำเลยเนี่ยเพื่อนกูทำ YouTube มา 3-4 ปีมีคนติดตามอยู่1,000ยอดดู 2,000-3,000 คน ปีนึงมีคนดู10,000เปล่าไม่ถึงพูดอย่างนี้ผมนะผมก็ท้อ
เราอย่าไปสนใจ
แต่ผมไม่เป็นไรผมก็
เราต้องทำอย่างเดียวค่ะ
ผมไม่ท้อนะทุกวันนี้มีคำคำหนึ่งทุกคนบางคนเอาคำผมมาใช้อะอะไรนะคำดูถูกคำเหยียดหยามเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ก้าวต่อไป คำนี้มีคนเอาของผมมาใช้เยอะแล้วก็
แรกอะว่าดังอย่างในเฟซก่อน
ใช่คือผมดังอย่างในเฟซ
แล้วว้าก็เลยอยากคิดจะทำ
คือผมถ่ายรูปปลาเยอะ
ตอนแรกกบยังไม่ ตอนแรกกบยังไม่สนับสนุนว้าทำเลยเพราะมันแบบว่า
ๆผมเพิ่งเล่นเฟซตอนที่ก่อนจะเริ่มทำ YouTube สักประมาณสักเดือน2 เดือน
ไม่เท่าไหร่อะแต่ว่าก็นานอยู่
นานแต่คือไม่ได้เล่นประจำไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนไม่กี่เดือน แต่เป็นเฟซเก่าตั้งแต่สมัยเรียนแต่ว่ากบกับสันไม่เล่น
ใช่ ใช่
เล่นไม่ได้ค่ะเพราะว่าสันหึงสมัยก่อนไม่ให้เล่นเฟซไม่ให้จับโทรศัพท์ไม่ให้อะไรเลย ไม่ให้จับโทรศัพท์ไม่ให้ไปไหนไม่ให้
ผมทำของผมมาจุดนี้แล้ว ทุกวันนี้คอนเซ็ปต์ของผมคือชีวิตของผมนะผมคิดกับผมตัวผมเองนะ ผมจะไม่ลืมคำพูดของตัวเอง พูดคำนี้ไว้เลยทุกคนนะทุกคนต้องพูดอย่างผมนะพูดกับตัวเราเองเนี่ย คุณมีเมื่อไหร่คุณอย่าลืมคำพูดของตัวเอง
ห้ามลืมคำพูด
ใช่ ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตแบบว่าบ้านๆออกไปงมกุ้งทุกวันบางทีนะ บางทีทำงานก่อสร้างอ่ะพ่อนะ ช่วยพ่อทำงานก่อสร้างพ่อเป็นผู้รับเหมา ต่อเติมต่อตรงต่อเติมบ้าน
แล้วก็มี FC มาเม้นในคอมเมนต์กบว่าให้รีวิวบ้านหน่อยบ้านเราก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายก็คือบ้าน
ใช่ก็คือ
ปกติอะบ้าน
ปกติครับ
ไม่ได้บ้านแบบว่า สวยหรูเหมือนคนอื่นก็เป็นบ้านเฉยๆอะ อยู่นอนได้ค่ะทุกคน
คือผมไม่รวย
แต่นี่คือห้องเราเพิ่งสร้างกันมาได้ตอนที่ว่าทำ YouTube ได้เนอะตอนแรกเราไม่มีห้องนอนนะทุกคนไม่มีแบบไอ้นั่นนะมีแค่ มุ้งแล้วก็ที่นอนตรงนี้ไม่มีห้องไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีเลยแล้วก็โทรทัศน์แค่เครื่องเดียว
ไม่มีแอร์
เก่าๆไม่มีอะไรมีเพิ่งจะมาเริ่มตอนหลังๆกันผ่อนทีละอย่างทีละอย่าง ค่ะ
ถ้าไม่พูดเลยมากนะ อยากให้ทุกคนทำ YouTube แล้วกัน มันเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันแล้วการทำ
ไม่เรื่องอะ
YouTube เนี่ย
ที่ว่าทำอะมันก็มีสิทธิ์มาพูดด้วยว่า มันมีอะไรแบบอยากให้แบบซื้อที่ซื้อทางให้พ่อแม่
ใช่
อยากซื้อที่ให้พ่อแม่คือที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่คือความฝันของพ่อแม่
เรามี อยากซื้อให้พ่อแม่
คือพ่อแม่ผมอาศัยเขาอยู่พูดตรงๆ
สัน ประมาณนั้นอาศัยแบบแค่ประมาณนั้น สันเคยแบบว่าอยากแบบว่ามีที่ให้พ่อแม่แค่นั้น ก็สนับสนุนเพราะว่าเราก็ แม่เขาคือแม่เราค่ะทุกคน ก็ต้องช่วยกันไป สักวันหนึ่งก็ต้องมาถึงวันนั้นนะ
ไม่พูดเยอะท่านผู้ชมแต่จริงๆท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเห็น
ตั้งแต่กบไปทำ YouTube อะกบรู้เลยอะ กบรู้อะไรหลายอย่างเลยอะทุกคน
นะ ผมเพิ่งกลับมาจากถ่ายคลิป
ใช่
ชวนพี่ต้นถ้าใครติดตามพี่เจ้ากบต้องติดตามช่อง Let's Go Fishing นะจะติดตามพี่ต้นพี่ต้นน้องปลา
ต้น
ก็ไปถ่าย คือเราเป็นคือ ผมไงเดีย คือเราพยายามอยู่ด้วยกัน ใช่ทุกช่องเราจะอยู่ด้วยกันคือเรารักกันพูดง่ายนะเหมือนพี่
ใช่
คนนึงเราช่วยกันดูแลกัน take care กันใช่พี่เนตพี่ต้นนี่คือเราช่วย
พี่เนกเห รอ
take care กัน มีอะไรอ่ะใช่
มีอะไรก็ไปด้วยกันอะไรก็หารกันออกค่าทำคลิป
อ่ะใช่
ก็ชิวๆไป กินข้าวไปคุยกันไป
ใช่
ใครอยากรู้อะไรก็ถามมาในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนกบตอบทุกคอมเมนต์ค่ะทุกคน
อยากให้เราไปทำคลิปอะไรอยากให้เราตกปลาอะไรคอมเมนต์มา
แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะทุกคนเพราะว่า บางทีอ่ะ
เป็นไงน้ำลมฝน
มัน ใช่มันไม่ใช่ มันเป็นทางของธรรมชาติอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้อ่ะ เหมือนกบไปอย่างเงี้ยไปทำคลิปแบบ เอาเรื่องนะทุกคน กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละอย่างแต่ละอะไรอ่ะ ไม่ง่ายนะเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่เราก็ทำเพราะเราเลือกทางนี้แล้ว เราเลือกทางเดินที่จะเดินทางนี้ก็คือที่กบ
เพื่อท่านผู้ชม
<laughs> ใช่ค่ะ กินต่อกันคุยไปคุยมา เริ่มอิ่มแหละ
เหมือนกันเลย
<laughs>
เป็นอะไรอย่างนะ
ก็คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ กินข้าวไปคุยไปชิวๆกบก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยดูหน้าวันนี้เลย หน้าป่วยมากเพราะว่า ไม่สบายวันนี้ลูกๆอยู่บ้านก็นอนกบนอนทั้งวันเลย ตอนแรกจะตัดคลิปวันนี้ไม่ไหวบอกสันกบไม่ตัดคลิปนะวันนี้ไม่ไหวปวดหัวแบบนอนเลยอะ
ก่อนปีใหม่นะครับ ใครอยากซื้อของฝากใช่ไหม
ขายของอันเนี้ย
ขายของขายของน้อยอยู่ไหมอยู่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลงคลิปผม
ขนมเปี๊ยะ ไม่ อันนี้คือ มันอร่อยจริงๆ อันนี้จริงๆ ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะอะไรนะ
ขนมเปี๊ยะนำโชคสูตรนมสด
ซอย 888
เปี๊ยะ เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักทุกคนเดี๋ยว ขึ้นรูปให้ดูสักรูปหนึ่งดีกว่า เพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อแบบจะหาว่าขายของ
แล้วก็ อยากซื้อฝากปีใหม่ทางภรรยาผมมีบริการส่งยันที่
ส่งนะทุกคน
ขอแค่อยู่ในประเทศไทยไส้นุ่มมากไข่ทะลักเนื้อแน่น
ดูดิแพ็กเกจเขาแบบว่า
หอมหวาน แพ็กเกจดีมาก
หรูหราดีดีมากห่อดี
คือ ผมกล้าพูดเลยถ้าผู้ชมไม่เคยกิน
อร่อย อร่อยมาก
ขนมเปี๊ยะอย่างนี้ถ้าทุกคนเคยกินแล้วก็รู้ว่าจะอร่อย เดี๋ยวให้เมียภรรยาผมขึ้นเฟซของภรรยาผมใครอยากสั่งซื้อทักมาที่ Facebook ของภรรยาผมนะ
เดี๋ยวกบทิ้งไว้ให้ก็ได้
ทิ้ง
ไม่ต้องขายเยอะเดี๋ยวคนดูเบื่อ
ไม่เบื่อหรอกคนดูใครอยากไหว้ปีใหม่นะช่วยอุดหนุนน้องหน่อย
ไม่
เรามีบริการส่งยันที่
เอาประมาณว่า
นะครับส่งยันที่
ค่า ส่งประมาณ เพราะว่ามันหนักทุกคน กบก็ไม่เคยขายขนมเปี๊ยะ
ได้
ไม่เคยขาย มันประมาณเท่าไหร่วะ
ค่าส่ง บอกความเป็นจริง
เดี๋ยวกบคุยอีกทีแล้วกันว่าค่าส่งมันยังไง ทักมาได้
ใช่ครับคือ
ก็ไม่อาจจะแพงมาก
เราจะถ่ายค่าส่งให้ดูเลยว่าเท่าไหร่แล้วคุณโอนมา
ถ้ากลัวไม่อร่อยก็สั่งทีละกล่องก่อนทุกคน แต่ว่าถ้ากินแล้วหนึ่งกล่องติดใจแน่นอน
ได้
ไข่5ใบอ่ะ ไข่แดงอ่ะ
ไข่ทะลักไข่ทะลักไข่ทะลัก
ทุกคนฝอยทอง เผือกแนะนำมาก เผือกฝอยทองไข่ไส้เดี๋ยวก่อนนะ มันงงไส้มาก เพราะว่ามันหลายแบบ แล้วเขาว่าพี่ออดเห็น
ขึ้นไส้แบบยาวๆให้ดูให้เห็น
ขึ้นนิดเดียวพอเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ
ไม่เบื่อหรอกคนบางทีเขาอยากกินยั่วๆนะ
ขึ้นแค่แบบว่า ยั่วๆเหมือนวันนี้กบโพสต์ไปในเฟซอ่ะโหลูกค้าเข้ามาสั่งแบบว่า3กล่อง ส่งชัยภูมิบ้างอ่ะทุกคน ทั้งชัยภูมิทั้งปลาจีน ทั้งอะไรเนี่ย กาฬสินธุ์ส่งหมดทุกคน
ไต้หวันออสเตรเลียอะไรได้หมดนะ
โอเค
การคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็
ก็
ขอลาไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะกินข้าวต่อทุกคน เดี๋ยวจะนั่งกินแบบชิวๆแล้ว
อย่า ลืมกดไลค์กดไซค์ <laughs> แป้งอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง KobSan Chanel อีกต่อไปใช่ไหม ช่องสมัยวันนี้ผมไม่พูดเนาะมิสเตอร์พูดมากอย่าง
ดีแล้ววะ วันนี้กบเหนื่อยมากแล้วสบายด้วย
ขอลาไปก่อนนะครับเมนูนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว
ว้าว
บ๊ายบายค่ะ